ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เคยมีบุรุษท่านหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าผู้ที่พิชิตความกลัวได้นั้นจักเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีนะฮะ ก็เรื่องราวที่เราจะมารับชมกันในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ได้รับพลังยมทูต ไม่ใช่เรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด ไม่ใช่เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีความฝันจะเป็นโฮคาเงะ แต่วันนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้อยากเล่นเกม Don't Starve ธรรมดา แต่ดันติดอยู่ ไม่สิ ดันหลงเข้าไปติดอยู่ในโลกของ The Screecher เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนี้จะเป็นยังไง โปรดเอาใจช่วยเขาด้วยนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ และเกมแม่งก็ค้างแล้ว โอ้โห ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งค้างอ๋อยังไม่ค้างนะมันจะเสียงอะไรเนี่ย เออ เสียงอะไรแหละ เออ ท่านผู้ชมเห็นภาพ เออ ฉันควรจะไปเช็คนะ อะไรเนี่ย ไปหา flashlight กด spacebar เพื่อ interact ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมอยู่ในอะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้สิ เออ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว flashlight นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับผม Bitonger แล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่ใน Don't Starve Don't Starve Don't Starve นะ Don't Starve อ๋อใจเย็นๆ Don't Starve นะฮะท่านผู้ชม อันนี้คือมันเป็นส่วนของอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมกดไปมั่วๆแล้วแม่งก็เข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวเราคงจะรู้กันนะฮะ อะไรเนี่ย ฉันรออยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฉันต้องพยายามเรียกเฮลิคอปเตอร์ ฉันทิ้ง flashlight ไฟฉายนะ ไว้ให้นาย ไว้เจอกันนะ ซาร่า เอ้า มันเป็นเพื่อนเราใช่ไหม แล้วมันทิ้งเราไปนะ โอ้โห จังไรมากฮะ นี่คืออะไรเนี่ย อืม นี่ดูท่าทางจะไม่ใช่ Don't Starve ธรรมดานะ น่าจะเป็น ดี แอล ทรง ดี แอล ซี อะไรหรือเปล่า ไหน อืม What the เดี๋ยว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 ผมกลัว อะไรวะ What the โอ้ยเหี้ยโอ้ยเฮ้ยหลุดคำหยาบ ใจเย็นใจเย็น หนูคือใครคะ เออ ตกใจ อะไรวะ Get away from me ผมไม่ใช่ไอ้หื่นนะ ผมว่าเราตามไอ้ผู้หญิงคนนั้นไปดีกว่า เฮ้ยอ๋อไม่ต้องตามแล้ว เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่มีไหม อ่ะ โอ้โหเอ้ยใครวะ เดี๋ยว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 ไอหมอนี่ใช่ไหมที่ร้องฮอฮอสวัสดีเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ย ผมว่าผมมาผิดที่แล้วมั้งเนี่ยจะเล่น Don't Starve ธรรมดาเอ้ย Don't Starve ธรรมดามาเจอเกมผีได้ไงวะ โอ้ผมนี่สะดุ้งเลยว่ะ ตายตายห่าน โอ้โห เปิดกระเป๋าก่อนเลยฮะ โอ้ตายโอ้โหตกใจ โอ้ It hunt those who star stare เฮียอะไรวะ อะไรวะตัวตัวอะไร ตัวอะไรวะใจเย็น เฮ้ย ผมมาผิดเกมแล้วไม่เอา หนีได้ไหมอ่ะ ถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่หนักหนาสาหัสเพียงใด แต่เด็กหนุ่ม ก็ไม่ย่อท้อเลยแม้แต่น้อย ยังคงมุ่งหน้าต่อไปเพื่อไปให้สุดอย่างปลายทางของเกมนี้ นะครับ ปึ๊บแบตเตอรี่และไอ้เหี้ยนี้เราจะไม่เปิดมันนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะ ดูสิ เราไม่เปิดมันแล้วจะเป็นยังไงต่อนะฮะ เฮ้ย มันจะลุกขึ้นมางาบหัวเราไหมอะ เวสนะฮะไปค้นเสื้อมัน อาจารย์จะมาจ้าบอกกบาลไปแล้ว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 ใช่ไหมไปแล้วใช่ไหมโอเคลองค้นศพดูนะฮะ โอ้ไม่ โอ้โห เฮ้ยข้างบนมีหินว่ะ ด้านนู้น ไปดูด้านนู้นแล้วกัน โอ้แม่งศพเต็มเลยฮะจะบ้าเลย จะเป็นนะเออ ผมไม่ไปแล้วผมไม่ไปก็ได้ผมไม่ไปก็ได้ผมไม่ไปก็ได้ฮะผมไปทางนี้ผมไปทางนี้ก็ได้ โอ้โห ไม่ชอบก็ไม่โอ้ยทางนี้ก็มีศพ เฮ้ยจะจะใจเย็นเย็นใจเย็นเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่ข้างหลัง ไม่เอา อย่าตามกูมา โอ้โห start start generator โอ้ come on ติดสิ เออ โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว ติด ติดแล้วนะฮะ อะไรต่อมา อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยไปอ่ะ อะไร อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย โอเค ไว้ พบกันใหม่ part หน้านะฮะ ไม่มี part หน้าเว้ย ไว้พบกันใหม่เกมหน้านะฮะ See you again วันหน้า next time นะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านราตรีสวัสดิ์หลับฝันดี ไม่มีอะไรกรี๊ดอัดหูนะฮะ บ๊ายบาย